โลโลโอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Art Studio นะครับ Art Studio นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็นะครับ รบกวนเวลาทุกคน 1 นาทีนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็กดติดตามไว้นะผมนะ กดติดตามไว้นะผม จะได้รับชมคลิปตามคำขอนะครับผมนะ ส่วนถ้าอยากจะสนับสนุนช่องง่ายๆนะผมไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ออกไปกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมนะ โอเค พูดเยอะเดี๋ยวเสียเวลานะผมไปรับชมคลิปกันเลย ไปโลโลโลอ่ะโอเคนะครับ สวัสดีกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Art Studio นะครับผมนะ กับแอป Minecraft Hello Minecraft Launcher Pocket Edition นะครับผม คลิปนี้ตามคำขอนะฮะ มาสอนโหลด mod pack นะครับผมวิธีโหลด mod pack นะฮะ โอเคทำยังไงโหลด mod pack ไปดูกันนะครับ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะฮะโอเค ไปดูกันเลยไป อันดับแรกนะครับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าจอเดสก์ท็อปของเรานะผมก็ให้ไปที่ Google Chrome หรือเว็บเบราว์เซอร์นะเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมเว็บเบราว์เซอร์นะอ้าวเว็บเบราว์เซอร์นะฮะโอเคเว็บเบราว์เซอร์ปุ๊บกดเข้าไป แล้วก็นะฮะอย่างสมมติตัวอย่างเมื่อกี้อันนี้เว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ไปที่นะ www CurseForge นะผม CurseForge นะครับ แล้วก็ไป Minecraft ตามที่สอนไปในคลิปที่ผ่านๆมานะผมนะ แล้วทำยังไงต่อ ให้สังเกตแถบตรงนี้ครับ ให้สังเกตแถบตรงนี้นะฮะ โอเค เมื่อสังเกตตรงนี้ให้ไปดูคำว่า mod pack นะครับผม mod pack โอเค กดเข้าไป mod pack นะฮะโอเค เมื่อโหลด mod pack มาแล้วก็ให้มาดูเหมือนเดิมนะผม ไปที่เวอร์ชัน all version เราก็ไปดูที่เวอร์ชันเกมของทุกคนที่จะเล่นนะครับผม อย่างสมมตินี่จะยกตัวอย่างเวอร์ชัน1.16.5 ให้นะครับผมนะ เวอร์ชัน1.16.5 นะครับตรงนี้ โอเค โอเคเข้ามาอยู่หน้า mod แล้วนะผมเราก็ เลือกเลยนะผมจะเล่น mod อะไรนะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้สัก mod พี่อาร์ตเอา mod Mediverse ครับแล้วกันนะผม Mediverse MC ตัวนี้นะผมนะ แล้วจะโหลดยังไงล่ะพี่โอเคทำตามนี้นะผมให้กดเข้า mod ไปชึบนะฮะ โอเค โหลดเข้าไปปุ๊บนะครับผม เราก็ไปดูเวอร์ชั่นของเรานั่นก็คือเราเล่นในโทรศัพท์นะครับผม เราเล่นในเวอร์ชั่นโทรศัพท์เราก็ต้อง ไปสังเกตตรงนี้นะครับผมนะลงตรงนี้นะครับผมตรงนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเล่น mod pack ได้นะผมนะโอเค กดเข้าไปปุ๊บ กดเข้าไปปุ๊บนะฮะเรามาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ สิ่งที่จะโหลดคือโหลดตรงไหนนะฮะ ก็เนี่ยนะครับ ตรงนี้เลยสังเกตเลย mod 1 mod 2 mod 3นะครับก็คือ โหลด ทีละ mod นะฮะ แล้วโหลดยังไงนะครับผม ให้ไปโหลดเข้าไปในที่เว็บใน mod ตัวนี้ปุ๊บ ไปที่ไฟล์ นะฮะ ไปที่ไฟล์เสร็จแล้วก็ไปเลือกหาเวอร์ชันนะครับผม เลือกหาเวอร์ชันตรงนี้นะครับเวอร์ชันให้ตรงกับจับตัวเกมที่คุณผู้ชมจะเล่นนะผมแล้วก็โหลดไปนะครับผม โหลดไปปุ๊บโหลดไป โหลดไปเรื่อยๆนะผมนะเดี๋ยวกดกลับก่อนปุ๊บ เมื่อโหลดตัวแรกเสร็จแล้วเราก็มาโหลดตัวที่2นะผม โหลดจนครบนะผมโหลดอ๋อทำไมไม่ขึ้นไหน โหลดจนครบนะสังเกตดูดีๆนะครับผม เว็บไอ้ mod นี้ mod Mediverse MC มันมี15หน้าเราก็ไล่โหลดไปทั้งครบ15หน้านะผมแล้วก็ไปไว้ใน โฟลเดอร์ mod เหมือนเดิมนะผมไฟล์ไว้ตรงไหนเดี๋ยวกดพาไปดูคร่าวๆอีกให้ไปที่แอปจัดการไฟล์นะผม ZArchiver ของเรานะฮะโอเค อย่างสมมติ ของพี่อาร์ตไฟล์เกมมันจะอยู่ตรงนี้นะผมไฟล์เกมของพี่อาร์ตอยู่ตรงนี้ นะครับ Hello Minecraft นะฮะ ก็ทำยังไงก็กดเข้าไปปุ๊บเมื่อเราโหลดไฟล์เสร็จแล้วเราก็ก๊อปนะฮะ ก๊อปเหมือนกันกับลง mod ปกตินะผมให้มาไว้ที่ โฟลเดอร์ mod นะฮะ โอเคเมื่ออยู่ที่โฟลเดอร์ mod แล้วเราก็ ไปที่แอปนะผมไปที่แอปเล่นเกมของเรานะผมก็กด run เกมปกติ mod มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับหรือวิธีดู mod ว่าจะ มาหรือเปล่า ให้เรามากดตรงนี้นะผมเวอร์ชันนี้เป็นรูป furnace นะครับผมเป็นรูป furnace นะกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ให้ไปดูที่เอ้ยไม่ใช่วงตรงนั้นเดี๋ยว ให้ไปดูที่ mod manager รูปจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับที่พี่อาร์ตวงไว้ให้นะครับผม กดเข้าไปปุ๊บ อ้าวไม่เข้าอ้าว กดเข้าไปปุ๊บนี่นะครับผม mod ที่ทุกคนโหลดแล้วก็มาไว้ในโฟลเดอร์ mod มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะผมตรงนี้ตรงนี้ติ๊กติ๊กติ๊กไปนะครับผมนะโอเค นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มันรวมๆกันแล้วมันก็เป็นจำนวน mod pack ที่อยู่ใน mod pack นะผม แล้ว ประมาณนี้นะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ พี่อาร์ตด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะมาสอนอะไรฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย